สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ที่ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันต่อนะครับใน อี พี ที่สองกับพระปิดตาโชคอนันต์หรือพระปิดตาพังกระกาฬหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับ วันนี้ครับเดี๋ยวมาชมรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรนะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะพี่นะสามารถโทรมาติดต่อสั่งเช่าบูชากันได้นะครับจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกเลยพี่นะ รายการแรกนะครับเป็นงานปัดเพ้นนะฮะปัดละอองปัดทองครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งหกเจ็ดครับรายการนี้สีม่วงสีแห่งมหาอำนาจครับ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับองค์นี้แบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะฮะ ต่อมาครับรายการที่สองครับรายการที่สองรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งหกเจ็ด เลขค้นเบอร์หนึ่งหกเจ็ดครับรายการนี้นะนี่ นี่ครับรายการนี้ปัดทองนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับนะที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่สองนะฮะสีชมพูสีแห่งความรักครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สามรายการนี้นะครับมาเป็นลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะเพ้นองค์เขียวเหนียวซับปัดทองเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สามรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะพี่นะรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สี่ครับรายการที่สี่มาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลายพรางครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสองเลขแม่ทัพครับรายการที่สี่นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะที่นะครับสองร้อย แปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ห้ารายการที่ห้าเป็นลายพรางครับเลขค้นเบอร์สิบเจ็ดนะครับนันลมดำฮะนี่ฮะลายพรางนะที่ผมตัดให้ชมนะครับรายการรายการที่ผมถือว่าเป็นลายพรางสวยนะนี่ลายพรางสวย นะครับคลาสสิกนี่ครับใครชอบแบบคลาสสิกต้ององค์นี้เลย นะรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ห้าเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับนะฮะ ต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สี่ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สี่ครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับรายการที่หกนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดเลขค้นเบอร์สองสองห้านะครับหนึ่งสองสี่ป่ะพี่หนึ่งสองสี่นะครับรายการนี้นี่ นะครับนะจัดให้พี่ๆนะครับนะรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดรายการนี้ครับนะก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟเลข code number หมายเลขหนึ่งหกสามฮะหนึ่งหกสามครับรายการนี้รายการที่แปดนะครับ นี่ฮะรับไปพี่ชายนะครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าลงยาไล่สีน้ำเงินน้ำฟ้าน้ำเงินเขียวฮะฟ้าน้ำเงินเขียวพี่ชายเป็นเนื้อทองแดงโบราณเลข code number หนึ่งสองเจ็ดครับรายการที่เก้านะครับแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับรายการที่เก้า ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบรายการที่ลงยาม่วงแดงนะครับม่วงแดงไล่สีเลข code number หนึ่งหนึ่งห้าเลข code number หนึ่งหนึ่งห้าครับพี่นะรายการที่สิบนะครับสวยๆเลยนะครับนี่รายการนี้นะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งเลข code number หมายเลขหนึ่งหกห้าครับนี่ฮะผิวรุ้งเลข code number หนึ่งหกห้ารายการนี้จัดให้พี่ๆนะครับนะที่นะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับลงยาน้ำเงินแดงเหลืองฮะเลข code number หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับรายการนี้รายการที่สิบสองนะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามลงยาไล่สีครับน้ำเงินม่วงแดงครับนะเนื้อทองแดงโบราณเลข code number เลขแปดสิบเอ็ดครับรวมกันได้เก้าครับรายการนี้รายการที่สิบสามนะครับนี่นะฮะสวยๆเลย นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่รายการนี้เหลืองส้มครับนะลงยาเหลืองส้มครับนะเลข code number ห้าสิบสองเลข code number ห้าสิบสองลงยาเหลืองส้มครับรายการที่สิบสี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยครับรายการที่สิบสี่นะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการนี้เป็นลงยาลายพรางครับเลข code number หนึ่งหกสี่ครับลงยาลายพรางเลข code number หนึ่งหกสี่ครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสำหรับรายการที่สิบห้านะครับ นี่ฮะองค์นี้รายการที่สิบห้านะครับสวยๆเลยนะครับผิวลุ้งๆนะครับโบราณนะครับ ต่อมารายการที่สิบหกรายการที่เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับเลข code number เลขแปดสิบสี่ครับลงยาลายเสือโคร่งสีเหลืองครับเสือโคร่งสีเหลืองครับพี่ชายรายการนี้รายการที่สิบหกฮะ นี่ฮะเอาไปพี่ชายรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับรายการที่ สิบหกฮะ ต่อมารายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นลายเสือโคร่งฮะนี่ส้มแดงนะนะออกนะเลข code number หนึ่งสามสองฮะเลข code number เลขหนึ่งสามสองครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเนี่ยฮะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะนี่ฮะโอ้โหสวยๆเลยนะครับรายการที่สิบเจ็ดต่อมารายการที่แปดรายการนี้เป็นลงยาเขียวเหนียวซับเนื้อลมดำเลข code number หนึ่งหนึ่งสาม เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับรายการนี้รายการที่สิบแปดก็แบ่งปันที่พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันที่พี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบแปดครับนี่สวยๆเลยนะครับนะ สำหรับวันนี้ครับมีให้พี่นะสิบแปดรายการครับเช้าวันนี้นะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถที่ต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ